สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะให้เป็นสัปดาห์แห่งการอัปเดตข่าวสารค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะเกมต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันมีข่าวสารเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าในช่วงแรกนี้นะคะเกมจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งสาวงามจากเวที Miss Universe Thailand นะคะที่ฮอตไม่แพ้กับรุ่นพี่ๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวอแมนดาชาลีนออฟดัมนะคะ Miss Universe Thailand 2020 ที่หลังจากได้รับตำแหน่งนะคะก็เดินสายร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งงานอีเวนต์แล้วก็งานเพื่อสังคมและล่าสุดนะคะสาวอแมนดาได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานสำคัญของวงการกีฬาเจ็ตสกีไทยกับงานกีฬาอาชีพติดธงชาติไทยซึ่งเป็นหนึ่งในโมเดลการพัฒนากีฬารูปแบบใหม่นะคะภายใต้ความร่วมมือระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็กีฬาเจ็ตสกีอาชีพโดยพัฒนาจากทัวร์นาเมนต์เจ็ตสกีไทยนะคะที่แข็งแกร่งในการเป็นผู้นำโลกในปัจจุบันไปเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็วันนี้มาร่วมงานกีฬาเจ็ตสกีนะคะ เป็นกีฬาประเภทแรกที่สร้างแบรนด์และทัวร์นาเมนต์ ซึ่งด้าก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้เห็นว่าเมื่อคนไทยเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ หุยก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกๆคนนะคะด้าเชื่อว่าถ้าคือด้าคิดมาตลอดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่นั่น และไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยก็ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนไทยก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอค่ะ
จบลงไปแล้วอย่างสวยงามสำหรับการแข่งขันประกวดทำสีผมนะคะกับกิจกรรมฟาเกอร์ผมสวยเปลี่ยนชีวิตชิงเงินรางวัล 100,000 บาทโดยได้เหล่าคณะกรรมการนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านช่างผมแล้วก็บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังเข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินหาผลงานการทำสีผมที่ดีที่สุดไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานำโดยคุณวิสิตคุณชนุพรนะคะกรรมการบริษัทไดอารี่กรุ๊ป 2007 จำกัดรวมด้วยอาจารย์อนันต์เชียงสอนนะคะนายกสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทยคุณสุภกิจเมฆอำนวยชัยนะคะหรือว่าคุณป๊อกเชลซีสุดยอดกูรูด้านช่างผมระดับประเทศคุณชนทิชาศรีแสวงนะคะหรือว่าคุณปังบอกต่อนะคะ CEO ขนตาปลอมบอกต่อแล้วก็คุณแอนนาทีวีภูนะคะบิวตี้บล็อกเกอร์เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย
ค่ะก็จุดเริ่มต้นของงานในวันนี้นะคะก็เริ่มจากช่วงปีที่แล้วที่เรามีแบบโควิดระบาดหนักๆอะค่ะคือทีมฟาเกอร์ของเราอะมองว่าวิกฤตอะเป็นโอกาสอย่าง ช่วงก่อนหน้านี้พี่ๆน้องๆช่างเสริมสวยหลายๆคนก็จะไม่เหมือนกับมีมาพิมพ์เข้ามาในกลุ่มต่างๆเราบอกว่าช่วงนี้งานน้อยมากเลยท้อแท้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะจัดกิจกรรมออนไลน์แล้วก็ทำสื่อการเรียนการสอนในช่วงที่แบบ เขาแบบเงียบๆแบบเนี้ยแล้วเรามีการเรียนรู้เทคนิคการทำสีของสีผมฟาเกอร์อะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมจัดประกวดนะเพราะว่าฟาเกอร์ไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็ฝากสำหรับกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดด้วยหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ทันดูไลฟ์สดก็ไปดูย้อนหลังในเพจของเราได้นะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์นะคะแล้วก็ในนั้นนะคะก็จะมีเทคนิคการทำสีผมเยอะแยะมากมายที่จะช่วยทำให้พี่ช่างอะค่ะไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนแล้วก็สามารถเรียนรู้ออนไลน์ได้ด้วยตัวเองในเวลาว่างนะคะแล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์สีผมฟาเกอร์ของเราอะค่ะตอนนี้นะคะเรายังมีจำหน่ายในช่องทางของร้าน บิวตี้ทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็ยังมีในห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะสะดวกในการซื้อหามากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น CJ นะคะหรือว่า Big C นะคะหรือว่าล่าสุดที่เราเข้าไปก็คือ Lotus นะคะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ฟาเกอร์ไว้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้จากทางฟาเกอร์ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะของฟาเกอร์ไทยแลนด์ได้เลยนะคะ บริษัท Smart Health Solution จำกัดนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ดร.แอร์ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องฟอกอากาศแล้วก็เครื่องเติมออกซิเจนจากธรรมชาตินานกว่า 6 ปีนำโดยพันตำรวจเอกจารึกสารโภคนะคะประธานบริษัท Smart Health Solution จำกัดจัดงานเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะคืนอากาศบริสุทธิ์ 99.99% ด้วยดร. Air Oxygen Booster นะคะเครื่องเติมออกซิเจนจากธรรมชาติสุดอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยีการสร้างสนามไฟฟ้านะคะ IFD Intensify Directive เพิ่มออกซิเจนแล้วก็ดักจับฝุ่นละอองแล้วก็เชื้อโรคนะคะพร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างคุณต๋องสิทธิ์ชอยนะคะนักกีฬาสนุกเกอร์มืออาชีพชื่อดังพร้อมการันตีประสิทธิภาพการใช้งานของดร.แอร์นะคะที่ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพและก็คืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันนี้นะครับมลพิษทางอากาศได้ทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะครับ และเป็นสาเหตุหนึ่งนะเราหายใจสูดเอาสารพิษเข้าไปนะครับ โดยตรงนะครับอาจจะมีผลทันทีหรืออาจจะมีผลในระยะยาวนะครับ ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็น โรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โรค เส้นเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดหอบหืดหรือความผิดปกติในการทำงานของปอดนะครับและสารพิษนี้ ยังเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดโรคมะเร็งทางปอดอีกด้วยนะครับจึงเป็นที่มาของดร.แอร์นะครับเครื่องฟอกอากาศและเครื่องเติมออกซิเจนของเรานะครับเพื่อปรับเปลี่ยนอากาศให้สะอาดใสบริสุทธิ์นะครับปราศจากเชื้อโรคนะ เราจึงนำผลิตภัณฑ์ของดร.แอร์เข้ามานะครับ ตรงนี้เพื่อ เป็นการ สนองความต้องการของพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ drair.shop แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ของ Dr. Air ได้เลยนะคะ บริษัท Pacific Healthcare Thailand จำกัดนะคะ จัดงาน Six of Pride นะคะ 6 โครงการส่งเสริมความยั่งยืน ในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีแห่งการดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศไทย แล้วก็ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สร้างสรรค์แคมเปญใหญ่ที่สุดในรอบ 6 ทศวรรษนะคะ ตอบแทนสังคม พร้อมวางแผนดำเนินกิจกรรมเพื่อความยั่งยืนต่อเนื่องยาวนาน 6 ปี รวมมูลค่าความช่วยเหลือตลอดโครงการนะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 6,666,666 บาท ไปเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
First, thank you for coming here tonight to our event. And our policy is very simple. We want to bring joy to our colleagues, our customers, and the society that we live and work in. So therefore, we celebrate today with our staff. We have prepared some special food for all of us, and all of us will get that and eat that together tonight. We have had an event where we had 6 different organizations that have received a donation from our shareholders. And for our customers and our people that work together with us, we want to make sure that our 60th anniversary is going to be a successful, happy, and healthy year.
ครับก็ สิ่งที่เราคาดหวังนะครับและเป็นความตั้งใจในปีที่ครบรอบ 60 ปีของกลุ่มบริษัท Pacific Healthcare นะครับแน่นอนเราต้องการที่จะนำความสุขความสนุกนะครับไปถึงคนที่ทำงานด้วยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรนะครับลูกค้าของเรานะครับรวมถึงพนักงานของเราด้วย และแน่นอนนะครับในปีครบรอบ 60 ปีนี้เราก็มีความคาดหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จอีกยิ่งยาวนานนะครับเราวันนี้เราได้มีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคเงินนะครับแล้วก็มีโครงการดีๆ Six of Pride Project ด้วยนะครับรวมถึง ความตั้งใจที่อยากจะทำให้ความสำเร็จของเราเนี่ยมีความยั่งยืนและเติบโตต่อๆไปนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ
Yes, that we do this again 60 years from now. <laughs>
แน่นอนครับเราก็คาดหวังว่าเราจะเฉลิมฉลอง อีกครั้งนะครับในโอกาส อีก 60 ปีข้างหน้านะครับงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญด้วยแล้วกันนะครับ อีก 60 ปีข้างหน้าล่วงหน้าเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยล่ะค่ะสำหรับวันงานไหว้ครูเทพสาริกานะคะของหลวงพ่อซอสิริธรรมโมที่จัดขึ้นณอาสมสิริธรรมโมนะคะจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งงานนี้ได้2อาจารย์ชื่อดังนะคะอย่างอาจารย์ตีผู้สร้างเทพเจ้าอาตีสำเภาทองแล้วก็อาจารย์ไผ่อิทธิเวชนะคะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงในพิธีดังกล่าวนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการทำพิธีปลุกเสกเหรียญ5รอบของพระอาจารย์ซอสิริธรรมโมเทพสาริกานะคะเพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชามาสร้างอาสมซึ่งงานนี้นะคะทั้งสองอาจารย์บอกว่าทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นงานบุญนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับนะเชิญที่กองอำนวยการทางนี้นะครับเดี๋ยวจะมีใบจองให้นะครับนะติดต่อได้นะครับนะมีใบโบรชัวร์อยู่นะครับ
วันนี้ เป็นงานไหว้ครู งานบูรพาจารย์ ปีนี้ก็เป็นจัดใหญ่
นะสนใจมาสั่งจองได้นะครับ
มี
บางรายการเต็มไปแล้ว
อาจารย์พราหมณ์พร้อมทั้งฤาษี
มีใบรายการติดอยู่หน้าเต็นท์ด้านหน้านะครับเดินไปดูได้นะครับ
และเกจิอาจารย์หลายๆรูป
สนใจรายการไหนจะจองได้เลยนะครับติดต่อมาตรงนี้นะครับจองได้เลย
ก็เพื่อ รายได้สมทบทุนสร้าง
นะมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับซึ่งรายการก็เต็มไปแล้ว
ศาลาวัดสร้างกุฏิ ในอาสมแห่งนี้
นะอดใจอีกพักหนึ่งนะครับรอเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์
อาตมาก็ขอบอกบุญ
ตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะเอามาออกให้นะครับส่วนพานครูตรงนี้นะครับ
แก่สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่มีจิตศรัทธา ก็ขอเชิญมาร่วมกันได้ที่อาสมสิริธรรมโม
พานครูตรงนี้ 199 บาทนะครับจะมีผ้ายันหนึ่งผืน
ตำบลกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์
นะ สีประจำวันเกิดนะครับหนึ่งผืนนะครับของ
จังหวัดปราจีนบุรี
ก็ได้เดินทางมาร่วมงานนะครับตามคำเรียนเชิญนะครับของหลวงพ่อแล้วก็ของท่านอาจารย์สองนะครับผม
พระอาจารย์นะครับรุ่นแรกนะครับ นะ บูชาได้เลย นะครับเหรียญก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสร้างมาจำนวนจำกัดนะครับรุ่นแรกนะครับ
เพื่อมาร่วมกันสมทบทุนแล้วก็สร้างบุญนะครับ
นะหมดแล้วหมดเลยหาไม่ได้แล้วนะครับนะ
สร้างอาสมนะครับ สร้างกุฏิถวายหลวงพ่อครับอ๋อในส่วนของผมนี่ผมมาช่วยเกี่ยวกับการอ่านองค์การนะครับเปิดพิธีบวงสรวงนะครับแล้วก็
ต้องรีบเก็บเสร็จสิ้นก่อนนะครับนะ หา อะไรทานกันไปก่อนนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเสร็จงานตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว
ทำพิธีเกี่ยวกับ พุทธาภิเษกและเทวาภิเษกวัตถุมงคลครับ
ค่อยยกพานครูนะครับที่จองเอาไว้นะครับ
ก็วันนี้มาร่วมงานนี้ก็เหมือนกันครับมาร่วมบุญเลยโดยตรงเลยว่า
ส่วนใครที่ยังไม่จองก็ หาจองเลยนะครับ
ร่วมสร้างอาสมตรงนี้เลยเป็นที่ปฏิบัติธรรมเนาะอย่างที่พระอาจารย์ท่าน ทำตามเจตนารมณ์ของท่าน
ก็ในการทำบุญครั้งนี้นะครับก็หลวงพ่อท่านนะครับก็ได้ตั้งใจนะครับเพื่อที่จะสร้างศาสนสถานไว้เพื่อ ไว้เป็นสร้างไว้เพื่อให้พุทธศาสนาอยู่สืบไปนะครับผมเป็นการทำบุญนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับทั้งใกล้และไกลนะครับแล้วก็เดินทางมาร่วมทำบุญกันครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตกับคุณผู้ชมในช่วงแรกนี้แต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงหน้าดีกว่าค่ะ
ขอเป็นแบบแกงเขียวหวานกับไก่ทอด
ทานให้อร่อยนะคะ รับอะไรดีคะ
กินแบบเนี้ยดีกว่า อาหารแบบ2 1 1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก ออกกำลังกายด้วย แค่เนี้ยก็ไม่มีพุงแล้ว
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปอัปเดตข่าวสารกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือสวนท.ร่วมกับชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ชมรมนักข่าวธุรกิจนะคะจัดงานมอบรางวัลด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจแล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆนะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรฐานที่ดี และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคณห้องแกน 4 ชั้น 4 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น
ค่ะအော်ဆူလာဆိုင်ကွာတဲ့ဆိုင်ဘောနော်အားလုံးမင်္ဂလာပါအာနီလေကွာတယ်ဘောနော်လေနီကျွန်တော်တနမစနော်ကျွန်တော်အာကဲမနီအချူပါချလေ top blend PC လေအောင်ချမောထောင်း PC လေအဂီထောင်းလဲ2021လနေရဘောနော်จมဘလာနီကျွန်တော်ကဲမနီ PC ကဲမနီဘာစလေအဆူခေါနော်မလာခမလို့ကျွန်တော်ဘာစလေအာနီဝါပရစနာနီဝါချပါမောနီဝါချကိစလာခါစီလေဘာစလေတနမစနာကွန်မြူကျွန်တော်အနီဆူဆူနေရဘောနော်အာဘာစလေတာမောတကမိုင်ဘောနော်အယံဝန်တာဘောနော်တာမောတစာဘာစလေအာ PC လေတနမစနာအောင်ချကျွန်တော်မေယာအာအဝဒါနီဝဒါ top lane နီအေတီတိုအယ်ဝါကျွန်တော်မေယာဘာစလေအခမလို့ဒီမွေစီဘာစလေဟာတီတိုဒီမွေစီလေဒီအပေတနမစနာ PC လေကျွန်တော်မာပလောန်တနမစနာ PC လေနေကျွန်တော် PC လေအဂီထားလေဖလတောအာထားလေဖလကဲဒါဖလတောအာထားထဲအောင်ဖပချဘလာအာထားကျွန်ဘလောကေအောင်ဒါဘာစလေ PC အောင်ရှာမောထား PC လေအမာပလောန်ဖချဒီဘာစလေဂီထောင်းအာထားရဘောနော်အခါစနေဘနော်တနမစနာကွန်မြူနတီကျွန်တော်မေယာဘာစလေ PC ကျွန်တော်ဟမာตัวแทนဘာစလေပပဒါตัวแทนနော်ဟမာလာရဘနော်ဟောဘတာရှုနိုင်ဘာနဲ့ချက်ဘလူ PC ကျွန်တော်ဟာထောင်းအာယောမေယာပလေကီအောင်ချာချာကျွန်တော်အာမေဟ PC လေဟာထောင်းကျွန်တော်ပြန်ကျွန်တော်ဘလာအခါကျွန်တော်တီတိုလေဘာကေဘာဒါကေကောစလေတင်ဝဲစီအခါကျွန်တော်အာတနမစနော်ဖွင့်လာရဲ့ရှင်မေလေအေဘာဒါအောင်အာ PC လေတနမစနော်ကွန်မြူနတီကျွန်တော်မေယာအေဘာဒါကြောက်ချဘလာအေဘာဒါကြောက်ချကူရနော်ကျွန်တော်ကဲစတဲ့တနမစနော်ဒီနီစီကဲစတဲ့တနမစနော်ဒါဖုမနော်လေအောခတဲ့ဒီနီစီရှင်မေလေဘာဒါကေဘာဒါကေကောစလေတင်ဝဲစီမေယာအခါကျွန်တော် PC နော်ပကဒါအာဖလဘာဒန်အိုအာဖလူဝါကျွန်တော်အာပီစီနော်လေရဖလောန်ခမလောကစီမေတန်မစနော်နေနော်စာ2564အထလကျွန်တော်တန်မစနော်ဒီမမအားထုံးကွန်မနီယပနော်လေမမအားထုံးမလာချီတိုလေဘာဒထအောင်ချကျွန်တော်ထအောင်ချနေလိုက်ကျွန်ဘလအခါကျွန်တော်ဟောမအားထုံးကွန်မနီကျွန်ဘလချီတိုလေဒီဘလာကဲကောဘလာကဲကောဆလေဒီမွေစီအိုခိုရှင်နမ်လိုက်ရပနော်အခါကျွန်တော်တန်မစနော်ဒီမအားထုံးကွန်မနီယပနော်
เป็นสมุนไพรไทยครับ จากความคิดของคุณครูวิพรแล้วก็ของผมนะครับ ก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ออกมา ก็คือจะเป็นชาชงสมุนไพรก่อน แล้วก็จะเป็นชาแคปซูลนะครับ อยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาอีกก็คือ ตอนนี้ก็จะมีสบู่แชมพู แล้วก็ แป้งพับก็มีลิปสติกก็มีนะครับ
ก็เราขายผ่านช่องทางออนไลน์เกือบ 100% นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าร่วมแบรนด์สามารถทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านนะคะ หรือ search ไปที่ Google หรือช่องทางต่างๆนะคะ search ไปคำว่าชานพเก้าหรือชาสมุนไพรนะคะ จะเจอกับเรา ตอนนี้เรามีโครงการดีๆช่วยเหลือพี่น้อง ชาวไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ สามารถร่วมแบรนด์กับเราโดยไม่ใช้ทุนเลย หรือจะมาร่วมโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งนะคะ เรามีโครงการช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพนะคะ ก็ถ้าสนใจสามารถทักถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ อนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะ แม่หมอมหาเสน่ห์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เกี่ยวกับเรื่องสายเสน่ห์ อยากจะได้เกี่ยวกับเรื่องณเมตตามหานิยม นึกถึงอาจารย์นุกได้เลยค่ะนะคะตำหนักอยู่ที่นนทบุรีสามารถมีเกี่ยวกับเรื่องการสักยันต์เปิดดวงชะตา มีเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเบอร์นะคะ หนุนดวงชะตา แล้วก็มีบูชาของมงคลสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง ทำนายดวง อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการเคล็ดลับ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องฐานดวงชะตาเป็นอย่างไร สามารถดูแบบเจาะลึกได้เลยค่ะนะคะ เบอร์ติดต่อที่ 0969459655 ค่ะ หรือที่เพจอนุกบารมีปู่ฤาษีตาไฟค่ะ มีเกี่ยวกับเรื่องการทำนายดวงฟรีทุกๆวันด้วยนะคะ ติดตามในไลฟ์สดได้เลยค่ะ
ก่อนหน้าที่จะทำโรงงานก่อนหน้านี้เรามีแบรนด์มาก่อนนะคะ ถึงเข้าใจการตลาดของอาหารเสริมทุกประเภทนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีประสบการณ์เยอะ พอที่จะทำแบรนด์ให้หลายคนได้ค่ะ มีทั้งอาหารเสริมค่ะแบบครบวงจรแล้วก็อาหารเสริมก็จะเป็นประเภทควบคุมน้ำหนักหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องผิวอาหารเสริมเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาหารเสริมแบบประเภทชงดื่มค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าจะติดต่อผลิตแบรนด์หรือว่าทำแบรนด์นะคะปรึกษาการตลาดได้เลยค่ะเรารับทำทุกอย่างยังไม่ทำก็ได้ปรึกษาก่อนได้ค่ะ คือช่องทางการติดต่อนะคะก็จะมี Facebook Fanpage นะคะ โรงงานผลิตอาหารเสริมอินทราเฮิร์บนะคะผลิตอาหารเสริมครบวงจรแล้วก็รับทำการตลาดค่ะ
ก็ตัวนี้เป็นตัวกูต้านะคะกูต้าคอลลาเจนซึ่งเป็นมัลติวิตามินนะคะบำรุงผิวโดยตรงนะคะสำหรับคนที่ผิวคล้ำเป็นสิวเป็นฝ้านอนน้อยผิวโทรมนะคะทำงานดึกใช้ความคิดเยอะนะคะตัวนี้เหมาะมากๆนะคะมันเป็นความต้องการของเราโดยตรงก็คือหนึ่งเราเป็นคนที่ว่าเหมือนเราต้องทำงานเยอะเรานอนดึกแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเราผิวโทรมบางทีเนี่ยบางครั้งเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวเราจะไม่ค่อยสดใสมันจะไม่ค่อยออกกล้องเพราะเราต้องทำงานออกกล้องคุยตลอดเวลา present สินค้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วเราจะมาปล่อยให้ผิวเราโทรมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตัวเนี้ยเลยเป็นตัวสินค้าที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ตัวเองเลยหนึ่งแล้วพอลูกค้าสนใจปุ๊บเขาเอาไปลองทานปุ๊บเขาเห็นผลจริงมันก็เลยกลายเป็นต่อยอดความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ค่ะก็ หยกกอเรียแมรี่วันนี้ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ เพราะว่ารางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเรานะคะ ที่จะสื่อให้ทุกคนมั่นใจนะคะ ใครที่ต้องการจะมาเป็น partner ใครที่ต้องการจะมาเป็นตัวแทนหยกยินดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงยุคใหม่ที่ต้องการดูแลตัวเองฟื้นฟูผิวพรรณแบบเร่งด่วนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญายาทวมนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ยูรีโคโค่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมคอลลาเจนจากเกาหลีค่ะเพราะว่ามะพร้าวนะคะเป็นสินค้าขึ้นชื่อของประเทศไทยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็เอามาผสมกับคอลลาเจนเกาหลี แล้วก็มีวิตามินด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็พรีเมียมค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีขายทั้งในไทยแล้วก็ประเทศเกาหลีด้วยค่ะตัวนี้ช่วยเรื่องสุขภาพนะคะก็คือ มีการควบคุมอาหารแล้วก็มีช่วยเรื่องผิวผมเล็บค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการทานต่างกันไปค่ะเข้าไปที่ IG Instagram ค่ะ Yuri Coco Official ได้ค่ะ หรือว่าในเพจนะคะ พิมพ์ไป Yuri Coco ก็จะมีเพจของตัวแทนขึ้นมาเยอะแยะมากมาย สามารถสั่งซื้อและสมัครตัวแทนได้ค่ะ
ชื่อรัศมีเลื่อมศรีนะคะ เป็น CEO แบรนด์ NQ Balance ค่ะ ตัวนี้คือ Block Burn Detox นะคะสำหรับคนที่ ชอบทานแต่ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ ซึ่ง NQ Balance ตัวนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรากำลังสร้างนะคะ ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตัวแทนด้วยค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่า number one จริง ๆ นะคะสำหรับของเรานะคะผลิตภัณฑ์เรา คือตัวนี้นะคะเราสามารถเข้าไปดูที่เพจนะคะของ NQ Balance ได้เลยนะคะ หรือว่า search เข้าไปเลยค่ะ NQ Balance นะคะ จะสามารถ search ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวแทนของเราทุกวันนี้ก็สร้างเพจกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพลอยประภัสสรภัทรอิตการนะคะ เป็น brand manager ของบริษัทไลฟ์พัทฟาร์มาซูติคอลค่ะ ค่ะ ตัวสำคัญของเรานะคะ จะมีลูทีนค่ะ เบต้าแคโรทีนนะคะ มีวิตามิน A ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ จะเป็นตัวที่มีส่วนช่วยในการมองเห็น แล้วก็เป็นตัวบำรุงสายตาได้ดีค่ะ ใช่ค่ะ ของเราทางแบรนด์ไลฟ์พัทวิสตัสนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีกลุ่มบำรุงสุขภาพค่ะ แล้วก็กลุ่มบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็กลุ่มของการลดน้ำหนักค่ะ ค่าของช่องทางการติดต่อนะคะ จะเป็นทาง Facebook นะคะ ทาง LINE แอดนะคะ Facebook นะคะก็คือไลฟ์พัทวิสตัสได้เลยค่ะ แล้วก็ LINE แอดนะคะก็คือ @lifeplusvistas ค่ะ
Top Brand Award ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ อ๋อ ตัวนี้เป็นสบู่โปรตีนตัวเขียวมะนาวนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยลดสิว ลดติ่งเนื้อ ลดกระทำให้ผิวขาวเนียนใส แล้วก็ที่สำคัญช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ สามารถดูได้ที่ Facebook อาริยา และก็ Facebook Fanpage อาริยา สบู่โปรตีนตัวเขียวมะนาวค่ะ
อาจารย์วงเดือนยะปัญญานะคะCEO ผู้บริหาร Product Hair Spa ไทยสมุนไพรไทย จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปพรีเมียมของจังหวัดนะคะ บำรุงหนังศีรษะ ปกป้องรากผมจากการแพ้สารเคมีดีท็อก อย่างเช่นบางท่านเนี่ยผมร่วงจากการแพ้สารเคมีนะคะทำลายเซลล์รากผม ตัวอาจารย์เองก็ผลิตเซรั่มปลูกแล้วก็แชมพูปลูกแล้วก็เป็นอาหารผมใบยะนางก็คือใส่ให้ผมนุ่มสลวยซึ่งบางท่านเนี่ยแพ้สารเคมีแล้วก็ผมแห้ง หน้าเส้นผมแห้งก็อาหารผมใบยะนางเนี่ยเป็น product ที่เด่นอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็อีกตัวที่ลูกสาวอาจารย์ถือนี่ก็เป็นแชมพูปลูกนะคะแล้วก็เซรั่มปลูกอันนี้ไม่ได้ปลูกแค่ผมนะคะปลูกคิ้วก็ได้ถ้าใช้อย่างมีวินัยติดต่อกันผมขึ้นค่ะผมขึ้นดกดำเลยค่ะก็ทาง Facebook นะคะก็ อาจารย์วงเดือนยะปัญญานะคะส่วนอีกเฟซหนึ่งก็แฮร์สปาไทยนะคะ นะก็ ส่วนID Line ก็ WONGDOEN ค่ะ ยินดีนะคะยินดีมากๆเลยค่ะ
ผมอาจารย์สุภกิจกายสิทธิ์ครับ มารับรางวัลเพชรสุวรรณครับวันนี้ครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลนี้นะครับผมทำเกี่ยวกับ สำนักสักยันต์ครับผม แล้วก็มีการช่วยเหลือพวกเด็กกำพร้าหรือว่าบริจาคเงินให้กับพวก หมู่บ้านที่เขาขาดอะไรเงี้ยฮะขาด ทุนทรัพย์ในการทำดำรงชีวิตอยู่ทำนองนี้ครับ อ๋อที่สำนักกายสิทธิ์นะครับถนนนวมินทร์26 แยก 3 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์ 0618788798 ครับ
ครับผม ชัยกรนิธิคณาวุฒิประธานบริษัทจินดาสมุนไพรจำกัดครับ วันนี้ โอกาสดีนะครับ วันนี้ได้มารับนะครับโล่นะ The Best นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะครับ ซึ่งจินดาสมุนไพรตอนนี้นะครับมีสินค้าวางจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับและส่งขายทั่วโลกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับจินดาสมุนไพรนะครับกำลังขยายตลาดไปทั่วโลกนะครับ ทั้งสื่อออนไลน์ทั้ง ขายใน Lazada แล้วก็ 7-Eleven ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ตอนนี้จินดาสมุนไพรยังพัฒนาสินค้าไปอีกหลายแบรนด์นะครับ หลายรูปแบบนะครับ มีทั้งสบู่ มีทั้งยาสีฟันนะครับครีมบำรุงผิวนะครับ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จินดาสมุนไพรวันนี้นะครับครับช่องทางการติดต่อนะครับ ตอนนี้จินดาสมุนไพรก็มีวางจำหน่ายอยู่แล้วนะครับที่เซเว่นนะครับแต่เป็นบางตัวนะครับ เฉพาะแชมพูนะครับ ส่วนเซรั่มบำรุงผิวเซรั่มบำรุงผม แล้วก็ทรีทเมนต์นะครับ พร้อมก็ ครีมบำรุงผม นะครับหลายอย่างนะครับ ส่วนมากนะครับลูกค้าก็ติดต่อโดยตรงมาที่บริษัทได้เลยนะครับ ถ้าต้องการใช้ผลิตภัณฑ์จินดาสมุนไพรนะครับ ติดต่อมาที่จินดาสมุนไพรนะครับ เบอร์โทรได้เลยนะครับ 02 004 1417 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรที่บริษัทจินดาสมุนไพรโดยตรงเลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ยินดีรับใช้ครับ
ครับสวัสดีครับผมจารย์บุญชิตทองอาถา นะครับก็ประธานกรรมการบริษัทอินโนฟาร์มเน็ตเวิร์กนะครับอยู่ในเครืออินโนฟาร์มกรุ๊ป นะครับก็เป็นบริษัทที่เราเป็นโรงงานผลิตสินค้าด้านการเกษตรนะครับที่เป็นนวัตกรรม นะครับก็ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวันพรีเมียมเกรด นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับรางวัลจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ 3 ปีซ้อนของประเทศไทย ได้รับการสนับสนุนงบประมาณงานวิจัยจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับและปี 61 ก็ไปประกวดที่ประเทศโปแลนด์นะครับเราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งของโลกที่ประเทศโปแลนด์นะครับวันนี้นะครับภูตะวันก็มารับรางวัลทั้งหมด 7 รางวัลด้วยกัน นะครับก็อย่างตัวผมเองนะครับก็รับรางวัลนะครับผู้ส่งเสริมเกษตรกรดีเด่นนะครับก็รางวัลนาคเนศนะครับเดี๋ยวภาคตอนเย็นนะครับก็จะรับอีกรางวัลหนึ่งนะครับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมของอาเซียนนะครับซึ่งผมเองตอนนี้ก็จัดจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 12 ประเทศด้วยกัน นะครับบริเวณกลุ่มอาเซียนนะครับและส่งไปที่สหรัฐราชอาหรับอิมิเรตส์นะครับส่งไปที่ญี่ปุ่นนะครับมาเลเซียนะครับประเทศที่ดังๆนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับก็นะครับทางภูตะวันเองนะครับก็ได้ใช้ระบบของนวัตกรรม นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับที่เราใช้นวัตกรรมแล้วนะครับเอามาเข้าในการผลิตนะครับซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะครับมีโรงงานเดียวในประเทศไทย นะครับที่เราทำเป็นโนว์ฮาวขึ้นมาที่โรงงานนะครับเรามีห้องแลบเองที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับแลบนะครับมูลค่าการลงทุนกว่า 70 ล้านบาทนะครับเรามี boiler นะครับที่เลี้ยงเชื้อเพาะเชื้อจุลินทรีย์หนึ่งเดียวของเมืองไทยนะครับที่เรามีการันตีไว้นะครับซึ่งมีนักวิชาการมีศาสตราจารย์ดรทั้งหมด 12 ท่านด้วยกัน นะครับที่เข้ามาร่วมทำงานวิจัย
ดิฉันนางชนตะวันขุมเพชรผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบางกระดีสำนักงานเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ค่ะตอนนี้โรงเรียนเนื่องจากว่าโรงเรียนวัดบางกะดีเขตบางขุนเทียนนี่นะคะอยู่ติด กับพื้นที่สีแดงจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่โรงเรียนก็มีการเปิดเรียนตามปกติแต่ว่านักเรียนและผู้ปกครองที่มีบ้านอยู่ที่ จังหวัดสมุทรสาครก็จะให้เขาหยุดเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษานี่นะคะเราก็รักแล้วก็ห่วงใยนักเรียนทุกคนนะคะเหมือนบุตรหลาน ก็พยายามที่จะสอนนะคะช่วยท่านผู้ปกครองนะคะชี้แนะในสิ่งที่ เหมาะสมกับวัยของเขาให้เขาเป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะคะเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์มีความรับผิดชอบแล้วก็ให้คิดทำในสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดรสันติพิมพ์ใจใสนะคะ รางวัลที่ได้รับวันนี้ก็คือปัญญาภิวัฒน์นะคะ แล้วก็รางวัลเพชรสุบรรณค่ะ ค่ะ ก็ภาคภูมิใจมากค่ะว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดในระยะเวลา 10 ปี ก็ได้รับสิ่งดีๆกลับมาค่ะ ที่เราได้ช่วยเหลือเด็กหลุดระบบในด้านการศึกษา การออกกลางคันของเด็กในสมัยยุคนี้ที่เด็กหลุดระบบเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราได้ให้คำปรึกษาคำแนะนำกับเด็กๆ ทำให้เด็กๆได้มีชีวิตใหม่ มีโอกาสใหม่ในการกลับเข้ามาเรียนอีกครั้งอะค่ะก็ติดต่อได้ตาม Facebook ของดร.สันติพิมพ์ใจใสเองเลยก็ได้นะคะ เพื่อจะขอคำปรึกษาในการเรียน การช่วยเหลือว่ามีแนวทางในการลักษณะอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางไกล การศึกษาทางเลือก หรือการศึกษาในระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายภัควัฒน์ธรรมคุตทิพย์นะครับ เป็นประธานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลจังหวัดปทุม และเป็นประธานภาคีเครือข่ายภาคกลาง 21 จังหวัด คือจริงๆ องค์กรเราไม่ใช่องค์กรตรวจสอบนะครับ องค์กรเราเป็นองค์กรที่ให้ความรู้ นะครับ ให้วิทยาทาน ให้ความรู้กับเยาวชน ให้ความรู้กับประชาชน เพราะเราต้องการสร้าง ต้นกล้าแห่งความดี ต้นกล้าแห่งคุณธรรม และต้นกล้านั้นต้องเป็นต้นกล้าที่บริสุทธิ์ออกจากจิตสำนึกจริงๆ ซึ่งตอนนี้ต้นกล้าของเราเป็นต้นกล้าที่ เกิดจากดินที่เป็นพิษนะ เกิดจากดินที่เป็นพิษเพราะสังคมมันเป็นพิษ หากการเลือกตั้งทุกครั้งมาจากการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วนะครับ ผลของการเลือกตั้งนั้นมาก็คือผู้ที่จะมาใช้ภาษีของพวกเราทุกคนเนี่ย เขาก็ต้องแสวงหาผลประโยชน์หากเขาสูญเสียไป แต่หากการเลือกตั้งนั้นน่ะมีหลักคุณธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง หลักธรรมาภิบาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ประชาชนเป็นคนตรวจสอบเป็นคนดูแลเกี่ยวข้อง สิ่งที่ประชาชนจะได้คือลูกหลาน สังคมสะอาดขึ้น สิ่งนี้ที่เราทำเพจคือเราเป็นวิทยาทานในการสอนนะครับ รวมถึงข้าราชการทุกๆคน
และทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะเกมจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาร่วมพูดคุยในรายการแล้วก็จะมีข่าวสารอะไรบ้างที่มาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันต้องคอยติดตามชมกันให้ดีค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ